พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน รายการมองไกลประจำวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2557 ในวันนี้ ก็เป็นไปตามนัดหมาย ว่า ในวันนี้หลังจากที่ ผมได้สนทนากับท่านทั้งหลาย ประมาณร่วมครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ หลังจากนั้น1 ชั่วโมงเต็มๆคุณอรุโณทัยได้ไปสัมภาษณ์พลเอกชวลิตยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรี ในหลากหลายแง่มุมทางการเมือง ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ตามแนวทางที่พวกเราได้ประกาศนะครับว่า ทุกวันจันทร์นั้น จะเป็นเวลาที่ระดมความคิดเห็น ของอดีตบุคคลที่ทำหน้าที่รับผิดชอบประเทศชาติบ้านเมือง เช่นอดีตนายกรัฐมนตรีหลายๆคนที่ สามารถจะมาสนทนากันได้ เราก็เปิดพื้นที่กันในส่วนนี้ ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับ อดีตประธานรัฐสภา หรือบุคคลที่มีความสำคัญ ที่ไม่สะดวกเนี่ยนะครับจะมานั่งบันทึกรายการกันในสถานี เราเองก็จะขออนุญาตนะครับไปบันทึกตามสถานที่ ที่ท่านทั้งหลายมีความสะดวก เพื่อที่จะระดมความคิด ที่มีความหลากหลาย และความห่วงใยประเทศชาติบ้านเมือง ที่แต่ละคนนั้น มีจิตใจที่มีความปรารถนา ต้องการให้บ้านเมืองนั้นได้เดินหน้าด้วยความสงบสุข ยึดหลักแนวทางประชาธิปไตยซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เรากำลังจะเดินเข้าไปสู่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บรรยากาศเนื้อความกันอย่างนี้นั้น เราเองก็คงจะได้เปิดพื้นที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าช่วงแรกนั้นเราเอง ก็อยู่ในภาวะ ว่าส่วนไหนทำได้บ้างไม่ได้บ้าง เมื่ออยู่กันไปสักพักเนี่ยนะครับก็รู้ว่าอะไรที่ไม่เป็นปัญหาระหว่างกัน นะครับอันเป็นกฎของ MOU ที่ยึดคำสั่งของคณะคสช.นั้น เราก็พยายามเดินตามเพื่อรักษาสถานีซึ่งกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาอันเนี้ย มันจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ไม่ว่าส่วนของประชาชนเอง ส่วนของทางคสช.เอง เพราะไม่ใช่มีมิติของการมุ่งร้ายทำลายกัน แต่เป็นมิติในแนวทางที่สร้างสรรค์ หลักใหญ่ใจความก็คือว่า เราต่างฝ่ายนะครับต้องฟังซึ่งกันและกัน นะครับไม่ใช่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งมีหน้าที่ต้องฟัง อีกฝ่ายหนึ่งมีหน้าที่ต้องสั่งมีหน้าที่ต้องพูด บ้านเมืองมันเดินต่อไปไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่รับฟังทุกปัญหา เพื่อให้ประเทศชาตินั้น ได้เดินเข้าไปสู่ตามที่เราต้องการกันได้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเวลานี้เองโพลก็มีความหลากหลาย แต่ที่เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับ นั่นก็คือโพลที่ไม่ได้มีร่องรอยทางการเมืองแบบแปลกประหลาด แต่ได้สะท้อนความจริง แล้วถ้าทางคสช.นะครับ จะได้ฟังโพลที่แต่ละฝ่ายก็รู้กันดี ผมเองก็เคยบอกรัฐบาลฝ่ายพวกผมเหมือนกันว่าเวลาที่เข้าเป็นใหม่ๆ หรือเวลานะครับที่โพลเขาออกมาในลักษณะผลที่ดูเหมือนจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขาดลอยนั้น ถ้าเชื่อในมิติอย่างนั้นแต่เพียงอย่างเดียวนั้น ปลายทางจะมีความ เข้าใจในสถานการณ์ที่ผิดอย่างคาดไม่ถึง โพลแรกนะครับโพลของสวนดุสิต นะครับเขาก็ถามความหลากหลายนะครับที่เป็นข่าวแล้ว แต่ได้เขาได้สรุปความเนี่ยนะครับที่วิเคราะห์ก็คือว่า เดือนแรกของคสช.เนี่ยนะครับความนิยมประชาชนให้ไกล 8.82 เนี่ยนะครับจากเต็ม 10 เดือนที่2นะครับไปมากกว่าเดิมอีก 8.87 เดือนที่3ลงมา 8.80 เดือนที่4ลงมา 8.57 และเดือนที่5นี่นะครับครบเดือนนี้เนี่ยนะครับ ได้ 8.52 คะแนน ซึ่งก็เป็นสัจธรรมของอำนาจทุกฝ่าย ไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือมาด้วยวิธีอื่นใดก็ตาม ส่วนโพลเนี่ยนะครับ ที่เพิ่งจะเห็นภายหลังจากการยึดอำนาจ อาจจะมีก่อนมาหน้านี้แต่ไม่เคยรู้จักนะครับคือมาสเตอร์โพล นะครับซึ่งมีตัวตนคือรองศาสตราจารย์ดร.เชษฐ์รัชดาพันนาธิกุล ประธานชมรมนักวิจัยเพื่อ ความสุขชุมชนซึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอีกว่าไม่เคยรู้จักทั้งชื่อคนและองค์กร มาสเตอร์โพลนั้นนะครับก็ยังเป็นโพล ที่ ชี้ทางการเมือง ประเภทลักษณะของการชี้เป้าและก็สร้าง ความชอบธรรมแม้ว่าบางเรื่องจะไม่มีข้อเท็จจริงแล้วก็ตาม เช่น ชี้ว่ายังมีคลื่นใต้น้ำนะครับ ยังดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อมีการสอบถามเนี่ยนะครับ จาก608ชุมชนซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปถามจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ พบว่าแกนนำถึงร้อยละ 78.4% ระบุว่ายังมีขบวนการใต้ดินที่คอยสร้างความขัดแย้งทางการเมืองให้คนในชาติ ในขณะที่ร้อยละ 21.6 ระบุไม่มีแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นส่วนใหญ่ร้อยละ 81.7 ระบุ ว่ายังคงมีขบวนในโลกออนไลน์ที่สร้างความขัดแย้งให้คนในชาติ ร้อยละ 18.3 ไม่มีแล้ว ส่วนประเด็นเรื่องกฎอัยการศึกเพราะว่าแกนนำชุมชน3ใน 4 75.9 ระบุยังไม่ต้องการให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึก ในเวลานี้ในขณะที่ร้อยละ 24.1 ต้องการให้ยกเลิกโดยทันที นะครับ และก็มีการจำแนกตามความสนับสนุนคสช.รัฐบาล พบว่ากลุ่มที่ไม่สนับสนุน ส่วนใหญ่60%ต้องการให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกทันที นะครับ กลุ่มคสช.รัฐบาลและกลุ่มอยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่ยังไม่ต้องการยกเลิกกฎอัยการศึก76%และ69.4% โดยตามลำดับ ผมต้องเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า มาสเตอร์โพลเนี่ยนะครับที่ยังชี้เรื่องคลื่นใต้น้ำที่ไปสัมภาษณ์ แกนนำชุมชนทั่วประเทศ608ชุมชน แต่พี่น้องจำตัวเลขเนี่ยนะครับ ตอนที่เขาให้กองทุนหมู่บ้านเนี่ย เขาก็ให้ชุมชน นะครับคือถ้าอยู่ในเขตเทศบาลเขาจะเรียกว่าชุมชน ถ้า นะครับอยู่ในอำเภอตำบล เขาจะเรียกว่าหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นกองทุนหมู่บ้านและกองทุนชุมชนเมืองเนี่ยนะครับก็นับเท่ากัน ในเวลานั้นเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 78,000 กว่า นะครับหมู่บ้านหรือและชุมชน นะครับมาสเตอร์โพลไปสอบถามเนี่ยนะครับจาก608ชุมชนซึ่งก็ไม่รู้ว่าชุมชนไหนบ้างนะครับที่มาเป็นผลสำรวจ แต่ว่าไม่ได้มีประเด็นอะไร ที่จะมาเป็นข้อ ว่า ทำจริงหรือไม่จริงกันอย่างไรเราก็พอวิเคราะห์กันได้ เพียงแต่ว่าการฟังเนี่ยนะครับคันการสรรเสริญเยินยอนั้น มันจะทำให้ลอย เพราะว่า ไม่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งผมก็เคยเห็นประเภทหลงเสียงนี่ก็มี หรือแม้กระทั่งว่านะครับรัฐบาลที่มาโดยมิติต่างๆเนี่ย ก็จะถูกเนี่ยนะครับโพลในลักษณะอย่างนี้ ดีเขาแม่ร้อยเต็มร้อยก็บุญโผละ แต่เอากันว่า เพื่อจะบอกว่าสเกลนั้นมันเล็กมาก และข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเช่นไร เพราะว่าผมเองนั้นก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่มีวันไปขอยกเลิกกฎอัยการศึก นะครับเพราะว่า มันเป็นของร้อนนะครับ ที่ แต่ละฝ่ายก็มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีคำว่าของร้อน ของร้อนก็คือคนที่ถือเอาไว้นั้นเขาก็รู้ว่ามันก็มีความร้อนแม้ว่าจะอธิบายว่าเป็นความเย็นก็ตาม เพราะแรงต่างๆนะครับไม่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวการค้า การเศรษฐกิจทั้งหลาย เขาได้รับผลกระทบโดยตรงอยู่แล้ว ส่วนพวกผมนั้นนะครับเราก็รู้ทิศทางทางการเมือง ว่า ถ้าทางผู้ยึดอำนาจเขายังไม่สบายใจ นะครับกับการรักษาไว้ซึ่งอำนาจเขาก็ไม่มีวันจะยกเลิกและก็ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับแทบ ทุกยุคที่มีการยึดอำนาจและก็มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของทางรัฐบาลเองนะครับที่จะได้ไปสำรวจตรวจสอบกันว่า จริงๆนั้นอย่างที่เราประกาศชัดเจน วันนี้นายอำเภอชวลิตนะครับ อดีตผู้แทนนครพนม หรือแม้กระทั่งนะครับอดีตผู้แทนอุบลอย่างคุณสมคิดเชื้อคง ก็พูดในนามพรรคเพื่อไทยมาสับเสร็จว่ามันไม่มีคลื่นใต้น้ำซึ่งความจริงก็เช็คกันได้อยู่แล้ว ในส่วนของพวกผมก็พูดชัดเจนนะครับตรงไปตรงมาใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราประกาศชัดเจนว่าคสช.คุณเดินไปตามรถแมพที่คุณประกาศเอาไว้ พวกผมก็ทำหน้าที่ นะครับในการเสนอแนวความคิดเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญส่วนจะฟังหรือไม่ฟังนั้นนะครับก็เป็นสิทธิเสรีภาพ พวกผมก็มีสิทธิที่จะนำเสนอการตัดสินใจต่างๆก็เป็นหน้าที่ของคนที่รับผิดชอบแฟร์ๆกันไปนะครับไม่มีความสลับซับซ้อน นะครับหรือที่เป็นมธุรสวาจา หรือจะต้องนะครับในลักษณะเอาอกเอาใจกัน เพราะว่าพวกผมไม่มีวันที่จะพูดสื่อสารความนะครับในลักษณะที่มีการทรยศต่อประชาชน แต่ว่าเราจะไม่พูดในประเด็นที่มันเป็นปัญหาระหว่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อ อย่างที่ผมบอกว่า เมื่อเราสามารถทำได้เพียงแค่180องศาจาก360องศา แปลความว่าเราจะรักษา180องศานี้ให้ดีที่สุด และก็จะไม่เป็นปัญหา แล้วแต่ละฝ่ายก็พิสูจน์ได้ว่า เราพูดประเด็นอะไรและไม่ปฏิบัติกันบ้าง มันไม่ใช่ความสยบยอม แต่เป็นการปฏิบัติ ระหว่างนะครับ คนที่มีความเป็นมนุษย์ด้วยกัน ว่าเมื่อเวลาพูดไปแล้ว คำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นระหว่างกัน ประเด็นต่อมานะครับที่มีการวิเคราะห์มากมายนะครับ นอกจากเรื่อง ในสวช.เดี๋ยวว่ากัน นั่นคลิปที่มันว่อนจนกระทั่งโฆษกคสช.คุณวินไทยเนี่ยนะครับพันเอกวินไทย สุวารี จะต้องออกมาแถลง กรณีคลิปเนี่ยนะครับที่ทหารติดอาวุธเข้าไปเขต ของอำนาจศาล หน่วยงานเนี่ยนะครับที่มีการประกาศอย่างชัดเจน และก็แสดงตัวอย่างชัดเจนว่าไม่สามารถพกพาอาวุธเข้าไปได้ นั่นคือหนึ่งอาคารรัฐสภา ถ้าเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ สองก็คือว่าในเขตอำนาจศาล ต้องไม่มีการพกอาวุธเข้าไป ทำเนียบรัฐบาล หลักดูแลรักษาความปลอดภัยตรวจละเอียดเรียบร้อย นี่โดยหลักกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริง นะครับในเรื่องของเขตอำนาจศาล และก็มีการพูดและก็มีการเห็นกัน ช่วงนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีขึ้นมาแล้ว แต่ช่วงก่อนการยึดอำนาจที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกนั้น ใครขึ้นศาลก็จะมีการถ่ายรูปมีการอะไรกันสารพัด ซึ่งไม่ควรอย่างยิ่งในเขตอำนาจศาล ในกรณีเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ต และโฆษกของคสช.มาอธิบายความเนี่ยนะครับว่าไม่เจตนา ว่าทหารเนี่ยนะครับไม่เจตนาไม่มีประสบการณ์ และก็เข้ามาเจรจาตามข้อแนะนำนะครับ คือเป็นบทเรียนราคาแพง เพราะว่า ผมอยากจะเรียนไปยังโฆษกคสช.ว่าด้วยความห่วงใยว่า คือไม่ใช่มีเฉพาะศาลภูเก็ตอะ เพียงแต่ว่าศาลภูเก็ตนั้นท่านเคร่งครัด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ว่าการตัดสินใดๆก็ตามในเขตอำนาจศาลนั้น จะตัดสินภายใต้ อำนาจหนึ่งอำนาจใดไม่ได้ ถ้าคนถือปืนเข้าศาลกันได้การตัดสินพิพากษาคดีนั้น จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ผมเคยถามเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่า ทำไมนักโทษที่นะครับที่เวลาไปขึ้นศาลเนี่ยที่ต้องถูกตีตรวนเนี่ยนะครับผมก็ถูกตีเนี่ย แล้วก็ไม่ให้มีการใส่รองเท้า ผมนี่เขา พูดได้เขากรุณาให้ความ นะครับพูดง่ายๆว่าเขาอนุญาตให้ใส่รองเท้า นะครับเป็นรองเท้าแตะในเรือนจำนุ่งขาสั้นเสื้อยืด ยกเว้นเวลามาขึ้นศาล นักโทษเนี่ยนะครับจะไม่ใส่รองเท้า เพราะเขาไม่ต้องการให้เกิดเหตุเช่นว่า ถ้ามีการตัดสินกัน แล้วก็รับฟังผลการตัดสินไม่ได้แล้วก็เฟี้ยงรองเท้าก็ใส่บัลลังก์เนี่ย จะกลายเป็นปัญหาอื่นขึ้นมาอีก บางคนคิดว่าโทษประหารชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตายแล้วก็ไปปฏิบัติในสิ่งที่เป็นเขาก็มีหลักของการป้องกัน นี่เทียบไม่ได้กับเรื่องอาวุธ นะครับแต่ผมอยากจะฝากไปยังคุณวินไทยถึงไหนออกมาพูดกันแล้วเนี่ย ก็ขอให้เป็นนโยบายเถอะครับว่า ทุกเขตอำนาจศาลทั่วทั้งประเทศไทย นะครับนี่มีกรณีที่ หัวหน้าศาลภูเก็ต นะครับท่านเคร่งครัดซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องถูกต้องนะ ว่าเขตอำนาจศาลนั้น จะต้องไม่มีลักษณะกันอย่างนี้ และผมเองก็ต้องชื่นชมว่าท่านกล้าตัดสินใจ นะครับที่จะพูดกันอย่างตรงไปตรงมา และเมื่อทางเนี่ยนะครับคสช.ก็ทราบว่าเรื่องนี้มันไม่เรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นฮะ แต่ไม่ใช่ที่ภูเก็ตแห่งเดียวเท่านั้น ถ้าวางนโยบายอย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับ ความไม่ยุ่งยากลำบากใจ จะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับนี่คือกรณีเรื่องคลิปนะครับเรื่องกรณีพกอาวุธเข้าไปในเขตอำนาจศาล ประเด็นต่อมาครับสั้นๆเรื่องสปช.กับคณะกรรมาธิการยกร่าง ผมได้เรียนอย่างชัดเจนมาตั้งแต่ต้น ว่าวันนี้เลิกพูดเลยว่านปช.จะเข้าไป พวกผมไม่ใช่พวกเกลียดปลาไหลกินน้ำแกง แล้วทุกคำพูดนั้นถือว่าเป็นสัจจะวาจาระหว่างกัน เมื่อประกาศไม่เข้าร่วมใดๆและไม่เป็นอุปสรรคระหว่างกัน ถือว่าได้ประกาศอย่างครบถ้วน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะคิดนำเสนอคนนอก เอานปช.ออกไปเพราะไม่มีวันจะเข้าไปร่วม แต่จะได้ใช้เวทีในโทรทัศน์ หรือลักษณะเป็นเอกสารนำเสนอต่างกรรมต่างวาระ และไม่เป็นอุปสรรคระหว่างกัน ส่วนพรรคการเมืองใดเนี่ยนะครับ ที่ประกาศว่าไม่เข้าไปร่วม มาตั้งแต่ต้น และเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นพรรคก็เสียพรรค ถ้าเป็นกลุ่มก็เสียกลุ่ม เพราะว่าไม่รักษาคำพูดที่ประกาศกันไว้ แต่ก็มีความพยายาม <laughs> เช่น อลงกรณ์พลบุตรเนี่ยนะครับลูกผีลูกคนในพรรคประชาธิปัตย์ เพราะวันไปสมัครสปช.นั้น อลงกรณ์เขาก็ประกาศว่าเขาไปในนามส่วนตัว อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกว่าอลงกรณ์นะครับใช้สิทธิ์ในการสมัครสปช.ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ส่วนตัว และพรรคประชาธิปัตย์ ก็จะได้ใช้สิทธิ์ในการ นะครับในการคัดเลือกส่งผู้สมัครเช่นเดียวกัน คือพูดได้ว่าคุณสมัครเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณแต่สิทธิ์ส่งผู้สมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์นั้น ก็จะเป็นสิทธิ์ของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้อลงกรณ์เองก็ แถลงนะครับ เสนอให้อภิสิทธิ์มาร่วมวง ส่วนถาวรเสนเนียม ก็บอกกปปส.ก็พร้อมจะส่ง แต่ว่าเหตุนะครับที่ถาวรเนี่ยนะครับต้องดึงอภิสิทธิ์ร่วมวงด้วยนั้น และผมเชื่อร้อยทั้งร้อยอภิสิทธิ์ไม่ไป เพราะว่าลากอภิสิทธิ์ไปนี่นะครับในวงคณะกรรมาธิการยกร่าง อภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ จะต้องเว้นวรรคทางการเมือง2 ปี เพราะฉะนั้นยิ่งอลงกรณ์ไปชวนอภิสิทธิ์นั้น ลองคิดดูสิครับอภิสิทธิ์เขาจะคิดอะไร เพราะแต่ละฝ่ายก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าที่เราไม่ได้เข้าไปนั้นมันไม่ใช่เรื่อง2 ปี เพราะเราก็ประกาศชัดเจนมาตั้งแต่เรื่องสปช.อยู่แล้ว ว่าไม่เข้าไปสมัครใน 7,000 คนนั้นจะไม่มีชื่อพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณจะเลือกใครก็เรื่องของคุณเราจะวิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อหาความที่ปรากฏ แต่เวลานี้ก็เป็นกลเกม นะครับบางคนเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า250 คนโดยส่วนใหญ่นั้น ที่มาจากซีกสวกลุ่ม40กลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะครับ อยากเป็นกรรมาธิการยกร่าง ทั้งที่บางคนไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะทำอะไรนั่นแหละครับ แต่ความอยากไม่เคยปราณีใคร และก็คิดว่าพอระดมคนนอกเข้ามานั้น จะทำให้ตัวเองยิ่งหมดโอกาส นะครับคิดเพียงแค่มิติเท่านั้นยังไม่อ่านมาตรา35กันด้วยซ้ำว่าตัวเองทำได้อะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างเอาเป็นว่า เรื่องราวต่างๆนั้นเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันในวันพรุ่งนี้ ต่อไปนี้เนี่ยนะครับที่อยากจะเชิญชวนพี่น้อง จะได้ร่วมรับฟังกัน เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ ผมเองเนี่ยนะครับได้บอกกับบรรดาหมู่มิตรว่า ในช่วงของการประคับประคองเราก็ทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง เวลานี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการประคับประคองเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายในประเทศไทย นะครับแล้วก็ผมเองก็ ขอเชิญชวนล่วงหน้ากันว่า อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งหลายนั้น หรือว่าอดีตประธานรัฐสภาหรือบุคคลสำคัญที่มีความเกี่ยวข้อง นะครับที่เราจะไปสัมภาษณ์แสดงความคิดเห็น และผมก็จะใช้เวลาวันจันทร์1 ชั่วโมง ในรายการมองไกลนั้น ได้นำข้อสัมภาษณ์ของท่านเหล่านั้นนำมาเผยแพร่ที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองโดยรวมกับทุกฝ่ายนะครับขอให้พี่น้องนะครับได้พบกับพลเอกชวลิตได้ณบัดนี้เลยครับเชิญครับ